ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคารามายใช้ ipad นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจัดกลุ่มการแยกกลุ่มใน powerpoint บน ipad กันค่ะ เริ่มต้นจากการนะคะ แตะไปหนึ่งครั้งค่ะ บริเวณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่เราต้องการที่จะจัดกลุ่มนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้นิ้วนะคะ แตะพร้อมกันบริเวณทุกพื้นที่ที่เราต้องการจะจับกลุ่มนะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะทำการจัดกลุ่มทั้งหมด สอง พื้นที่ เราจะใช้นิ้ว สอง นิ้วแตะไปยังพื้นที่พร้อมกันนะคะ สอง พื้นที่นะคะ แบบนี้ค่ะ สำหรับข้อความก็เหมือนกันนะคะ ให้แตะหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้นิ้วที่มีนะคะ แตะทุกพื้นที่พร้อมกันนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าตานี้ออกมานะคะ ให้เราแตะคำว่าจัดกลุ่มค่ะ แต่ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ สามารถสไลด์ไปฝั่งซ้ายหรือสไลด์ไปฝั่งขวาได้เลยนะคะ เพื่อหาคำว่าจัดกลุ่มค่ะ แล้วแตะคำว่าจัดกลุ่มนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกการจัดกลุ่ม ให้แตะไปหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราสไลด์ไปนะคะ ก็จะมีคำว่า ยกเลิกการจัดกลุ่มค่ะ ให้แตะคำว่ายกเลิกการจัดกลุ่มนะคะ เท่านี้กลุ่มก็แยกออกมาจากกันแล้วล่ะค่ะ ใครมีข้อสงสัยนะคะ หรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ จะพยายามหาคำตอบมาให้นะคะ ฝากกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ